อันนี้นะคะ ไส้ฟักนะคะ ลูกหนึ่งยิ่งกว่าหน้าอีกอันนี้ทำมาให้เพื่อนๆกิน อันนี้ไส้ฝอยทอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลูกหนึ่งหั่นได้เท่าไหร่นะคะ นี่ อันนี้มือล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ น้องหนิงมาตรงนี้ค่ะ นี่ ลูกหนึ่งนะคะผ่าได้ประมาณสัก แปดชิ้นถึงสิบชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ฟักถั่วไข่นะคะ ไปทุเรียนนะคะ ทุเรียนไข่ โอ้โห น่ากินมาก น้องหนิงมาใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวหั่นให้นะ น้องหนิงจะกินไส้อะไร
ใส่ในก็ได้ค่ะ
เอาฟักนะ
ค่ะ
เอาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หันมาค่ะ พี่จะ โอเคค่ะ ชิมเลยค่ะ
อืมอร่อยมากๆค่ะ
เอาไหมหนู วิซุเอาไหมลูก
อร่อยมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ลอง จ้ะอืม ชิมเลยค่ะ ไส้ฟักฝอยทอง ไม่ใช่ฟักฝอยทอง ฟักถั่วไข่
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิคะชิ้นถั่ว หมุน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 ให้ดูหน่อยค่ะ อือหือเนื้อในนั้นนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบจ้ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
โอเคค่ะ หยิบเลยค่ะ
อันนี้ไส้ฝอยทองใช่ไหมคะ
ฝอยทองถั่วค่ะ ถั่วกับฝอยทอง เอากิน
ฝอยทองถั่ว
ค่ะ ชิมเลยค่ะ
อืม อร่อยมาก ได้รสชาติ
จริงนะ
ละลายในปาก
อืม
ได้รสฝอยทองเป็นอาหารไทยเป็นของหวานของไทย
อืม เออ
อืมอันนี้ทุเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ ไปไหนคะขอดูข้างในหน่อยเออทุเรียน
อันนี้ทุเรียนป่ะ อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ชิมให้น้องทุกไส้เลยนะ
อืมตายเลย อร่อยมากตายละตายละอ้วนแน่
อันนั้น อันนั้น อันนั้นฝอยทองนิดนึง
อืม
มีแบบว่าสอดไส้ฝอยทองให้นิดนึงสำหรับคนชอบขนมไทย กินเลยค่ะ คำใหญ่ๆค่ะพี่ค่ะ คำนั้นเล็กไปค่ะ
อืมอร่อย
จะได้มีแบบ
อืมอร่อยมาก
ฝอยทองนิดนึง
ต้องสั่งแล้วนะคะ
ไม่ขายค่ะ เอามาแค่กินฟรี
ไม่ขายอันนี้อันนี้ของฟรีน้องมาฝากนะคะขอบคุณมากเลย
จ้ะ
อืมอันนี้อร่อย
แฟนกินเป็นไหมไข่
อืมเอออันนี้ชอบอันนี้
ที่ต้องติดตรงนี้ ตรงนี้ติดเวิ้งนั่นน่ะ
อืมอืม
เอาใหญ่ๆเลย
อืมอันนี้อร่อยอันนี้ห้ามหนึ่งห้ามนะหนึ่งสองสาม
เออ อากว้าง
อืม
ๆอืม อร่อยแทน
อืม โหอันนี้ของโปรดนี่เลย
ใช่ไหม ไส้ฟัก
อืม พักอืม เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
เหมือนเนี่ย
อืมอร่อยมาก
ที่สุดอืม หนิงบอกเอามาขายหนูสิบอันบอกไม่ขายค่ะ ทำให้กินฟรี
สุดยอดนะคะ ของฝากจากเยอรมันขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อร่อยมาก confirm ค่ะ